มีพี่น้องประชาชนโทรเข้ามานะครับจะร้องเรียนเรื่องถนนนะครับสวัสดีครับ
ประมาณนั้น ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับจากไหนครับ
ประชาชนคนอุบลค่ะ
ประชาชนคนบนอยู่ตรงจุดไหนครับผม
แถวบ้านประดุกค่ะ
แถวบ้านปลาดุกจะร้องเรียนเรื่องอะไรครับ
บ้านปลาดุก
ถนนเส้น หน้าโรงเรียนยุวทูต2ค่ะมันชำรุดมากเลยค่ะ
ยุวทูตนะคะ
โอ้สายเลี่ยงเมือง
ค่ะ
ครับชำรุดมากนะครับผม
ค่ะ บริเวณความยาวก็จะประมาณ1 กิโลถึง2 กิโลได้ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นระยะระยะค่ะ
อื
อืม
เกือบสุดเส้นเลยค่ะ
ม ครับ
ค่ะ
ความยาวนี้1-2
แล้วก็
กิโลนะครับผม
ประมาณนั้นนะคะ
ครับ
ตรงข้ามโรงเรียนยุวทูตเขาก็เริ่มมีการก่อสร้างเขาจะถมที่ค่ะแล้วก็จะมีรถบรรทุก
ครับ
เข้าออกเป็นประจำ
โอ้ โอ
ก็จะยิ่งทำให้ถนนทรุดลงก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลด้วยค่ะ
้ ตรงนั้นจะเป็นหน้าที่ของใครฮะที่คิดว่าจะเป็นคนที่ดูแลอยู่แขวงการทางหรือว่าอบตหรือว่ายังไงครับผม
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้จริงๆนะครับ
รู้พอดีหนูผ่านไปบริเวณแถวนั้นพอดีค่ะเมื่อวานก็เลยเห็น
ครับครับผม
อันนี้ก็คือเป็นคนที่ใช้เส้นทางนี้ประจำไหมคะ
ก็นานๆทีไปครั้งหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ แต่เห็นใช่ไหม
อ๋อเห็นแล้วทนไม่ไหวงั้นน่ะเป็นห่วง
เห็นแล้วแบบโอ้ ขนาด
ค่ะ
ครับผม
ขนาดผ่านไปก็ยังอย่างงี้
งงว่าทำไมคนที่เขาใช้รถ ใช้ถนนเส้นนั้นเป็นประจำอะค่ะทำไมเขาไม่มีการอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
หรือว่าเขาร้องเรียนไปแล้ว
เขาชินแล้ว
หน่วยงานไม่ดูแลหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบค่ะก็เลยอยากจะลอง ร้องเรียนผ่านรายการนี้ดูอะค่ะ
ว่าจะได้ผลไหมแบบนี้ใช่ไหมฮะถ้าเผื่อไม่ได้ผลก็จะไม่โทรมาร้องเรียนอีก
อืม
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับผมเอาเป็นว่าแถว
ค่ะ ค่ะ บ้านปลาดุก
สายเลี่ยงเมืองบ้านปลาดุกนะครับทางเข้าแถวโรงเรียนยุวทูต2นะครับผมถนนเป็นหลุมเป็นบ่อระยะยาว 1-2 กิโลนะครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวชัดเจนครับเดี๋ยวจะติดต่อไปที่ทางด้านแขวงการทางคาดว่าน่าจะอยู่ในการดูแลของแขวงการทางเพราะว่าเป็นสาย
อืม
ค่ะ
เลี่ยงเมืองนะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่
ค่ะ มี ประชาชนอีกคนหนึ่งค่ะ บอกว่าถนนใกล้ๆกันนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
คือต่อยอดเรื่องเมื่อกี้เลยครับ
ถนน อ๋อจ้ะจ้ะ
โอ้ครับผมครับผม
ผมคิดว่าผมพอรู้อยู่อะ
อ่า
อ่า ค่ะ
จะเป็นถนนเข้าบ้านดงแสนสุขจะผ่านหน้าโรงเรียนยุวทูต
ถนนเข้าบ้านดงแสนสุขนะฮะ
ครับผม
ทางเข้าบ้านดงแสนสุข
เอ่
ครับมันจะนั่นแหละ
อ
โลกพระจันทร์พอๆกับบ้านเข้มคำนะครับ
อืม เป็นมานานแล้วยังครับผม
นานแล้วครับ
เป็น
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
อืมอันนี้เป็น
ที่เห็นอยู่หลายปีแล้วรู้สึกจะเป็นรับผิดชอบของ
ค่ะ อบตไหมคะ
น่าจะเป็นเจ้าเก่าอยู่อบตไร่น้อย
โอ้
อบตไร่น้อยเหรอฮะเจ้าเก่าขาประจำ
<chuckles>
จะเป็นเขตของอบตครับเพราะ
อ
โอ
มันไม่ได้อยู่ถน
า
้
นเลี่ยงเมืองนะครับเป็น
ค่ะ
ครับผม
ถนนเข้าบ้านดงแสนสุข
อ๋อเป็นถนนทางเข้าบ้านดงแสนสุข
โอ้บ้านดงแสนสุข ครับ
ผ่านหน้าโรงเรียนยุวทูต
ค่ะ
ต้นตอนี่เกิดจากรถบรรทุกหินที่ว่าไหมฮะรถบรรทุกดินไหมครับผมต้นเหตุนี่
ครับ ครับมันจะเข้าบ่อยครับ
อื
เส้นนั้นจะ
ม
เกือบทั้งเส้นเลยมั้ง ต่อช่วงจากบ้านนิคมมาเลยครับ
ครับผม
อืม
นี่มันเป็นนานแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ้าว
หลายปีแล้ว
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราต่อสายไปหาท่านนายกอบตไร่น้อยนะฮะ
ครับผมคิด
ค่ะ
ครับผม
ว่าเป็นของอบตไร่น้อยครับผม
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
ของ
โอ้ยต้องขอบคุณอย่างมากเลยครับครับ
ในหมู่บ้านครับผม
จ้ะขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ
เป็นปีแล้วว่างั้นครับนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ